สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญา งาชาวใต้ เลขที่หก สาขาการบัญชี ปวสหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรัณภัสร์ รัชตานพสิทธิ์ เลขที่แปด สาขาวิชาการบัญชี ปวส หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
จากกลุ่มโครงการเครื่องกดเจลอัตโนมัติพร้อมเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มติดระบบเซ็นเซอร์กันค่ะ ใช้ขวดน้ำติดกับกล่องนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่เจลได้นะคะ แล้วเราก็จะใช้กาวนะคะ ติดเพื่อว่าให้ขวดยึดกับกล่องไม่ให้หลุดค่ะ สามารถเติมเจลได้จากข้างบนค่ะ เริ่มต่อเซ็นเซอร์กันเลยนะคะ เราจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็รีเลย์ ไดโอด ปั๊มน้ำ สาย jumper แล้วก็รางถ่าน รางถ่านเราก็จะใช้ถ่านสี่ก้อนนะคะ ต่อระบบเซ็นเซอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำปั๊มน้ำมาต่อกับขวดนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งเจลได้ค่ะ แล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะ อัดให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่หลุดค่ะ เราก็จะทำการเริ่มติดรางถ่าน รีเลย์ ส่วนสายยางนะคะ เราก็จะทำการเจาะกล่องนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่สายยางได้ค่ะ เราก็ทำการติดขวดนะคะ แล้วก็ใส่เจล ส่วนหน้าของกล่องนะคะ เราก็จะเห็นสายยางที่ยื่นออกมา แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์นะคะ ที่เรานำมาติดข้างนอกค่ะ เราก็นำเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ มาติดนะคะ นี่ก็คือหน้าตาโดยรวมของเครื่องกดเจลอัตโนมัติพร้อมเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำการทดลองใช้ให้ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ วัดเครื่องอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็มารับเจลค่ะข้างล่าง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ